โอ้บ๊ายบายอาโปกับเหมือง
ดูเหงาเหงาอ่ะ
I know right?
เออมันดูเหงาเหงาแล้วอ่ะ
โอ้บ๊ายบายอาโปกับเหมือง ยังไม่บายบายแต่ว่าแบบแบบฉากสุดท้ายด้วยกัน
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากดีมากดีมากค่ะพี่
ดีมากครับ เราทำกันได้ดีมากครับ ไม่รู้ไม่รู้ว่าดี เราไม่รู้ว่าดีสำหรับทุกคนหรือเปล่าแต่เราเราว่า
We believe it. We believe it.
ได้พูดถึงจนกว่าจะได้รักกันผมบอกเลยว่าเรื่องนี้จะอยู่ในความทรงจำของผมไปยาวนานมากๆ
การทำงานมันมีความสุข มันเล่นละครแบบแบบแบบเหมือนไม่ได้เล่น <laughs> อย่างนี้ดีกว่า
และพี่ๆในกองก็คือสนุกมากเวลาทำงานก็คือไม่เครียดเลย ไม่ใช่ว่าเราไม่ตั้งใจทำงานนะแต่ว่าบรรยากาศในกองมันไม่เครียดทุกคน
ใช่
เฮฮาสนุกสนาน
แล้วมีแต่คนบ้ากองเนี้ย
มีแต่คนธรรมชาติอ่ะ คนเป็นมนุษย์อ่ะนึกออกไหมประทับใจมากอ่ะ เป็นกองที่มันมีแต่ความคึกคักอ่ะหันไปซ้ายก็น่ารักหันไปขวาก็เป็นธรรมชาติอ่ะ มันมีแต่ความจอย
อยากมาทุกวันอยากให้มีถ่ายเจ็ดวันเพราะเหมือนแบบมันไม่ได้มาทำงานน่ะเข้าใจว่าคือมันหายากนะ กับละครที่จะมีนักแสดงรุ่นรุ่นเดียวกันเจนเดียวกันเรามาถ่ายด้วยกัน ขนาดพี่วิลลี่เนี่ยยังเป็นรุ่นเดียวกับผมมาคิดดูสิครับ ชอบอ่ะ
ชอบอ่ะ
บรรยากาศสนุกสนานเหมือนมาเข้าค่ายลูกเสือมากจริงๆ อยากดูแล้วค่ะ
อยากดูแล้วค่ะ
ทุกคนแบบสนุกมากเวลามากองแล้วแบบพี่อาร์ตจะรู้สึกว่าเหมือนพี่อาร์ตไม่ได้มาทำงานอ่ะเหมือนมานั่งดูน้องๆพูดกันเหมือนมานั่งดูน้องๆคุยกันแม้กระทั่งเวลาน้องๆเข้าฉากอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็จะแบบอดยิ้มไปไม่ได้กับทุกฉากที่ที่นักแสดงเหล่านี้เขาเวลาเขาเข้าด้วยกันอะไรเงี้ย
ทุกคนน่ารักมากๆ เพื่อนนักแสดงก็น่ารักมาก ทีมงานทุกคนคือแบบเป็น good เป็น good energy หมดเลย เราไม่ expect ว่าเราจะได้ความรักแล้วก็ความน่ารักขนาดเนี้ย ถ้าคิดถึงอะไรก็คิดถึงผู้คนที่อยู่ในกองถ่ายว่าจะไม่ได้เจอกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ามีโอกาสก็อยากจะเจอทุกคนอีกนะจ๊ะ
สนุกในทุกๆ ครั้งที่มา อยากให้แบบ อุ้ยจะมีเราอีกไหมเนี่ย จะมีเราทั้งวันหรือเปล่า พรุ่งนี้จะมีเราอีกไหม จะได้มาค้างคืนได้มาสนุกกับพี่ๆเพื่อนๆในกองไหมอะไรเงี้ย ผมว่ามันเป็นความสนุกมากๆ เล่นกันมามีความสุขด้วยกันทำงานเต็มร้อยแกล้งกันร้อยห้าสิบครับ
บรรยากาศมันร่าเริงอะค่ะทำให้ละครจนกว่าจะได้รักกันมันมีความคำว่าน่ารักเต็มไปหมด แล้วก็ทีมงานกับนักแสดงทั้งหมดมันเหมือนหลอมกันแล้วก็เป็นเนื้อเดียวกันไปหมดเลย
เตรียมตัวเตรียมใจดูละครเรื่องจนกว่าจะได้รักกันนะครับ เพราะว่าพอมันเริ่มฉายแล้วเนี่ยมันจะเดินเรื่องเร็วมาก
ถึงเวลาเจอพวกเราแล้วครับ
จนกว่าจะได้รักกันจะ on air มีนานี้แล้วนะคะ พวกเราก็แบบรอมานาน เชื่อว่าทุกคนก็รอมานาน แต่มันจะมาแล้วไม่โกหกเรื่องจริง
เออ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 